หรือแต่งหน้าเบาไปเหรอ
มา มาต่อกันนะครับ เมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับ เน็ตหลุดนะครับ ก็เดี๋ยวมาต่อกันนะครับอ่ะคุณพลอยยังไงต่อนะฮะ
เมื่อกี้ใช่ไหมคะเมื่อกี้
ใช่ครับใช่
พลอยบอกว่าพลอยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตาตกแล้วก็หางคิ้วตก
อ๋อหางตาตกหางคิ้วตก
ค่ะ ใช่พลอยก็เลยมาปรึกษากับคุณหมอชลธิศค่ะ
อืม
ค่ะคุณหมอเขาก็เลยแนะนำว่าให้ทำเป็น facelock ด้านบน
อ่า facelock ด้านบน
ใช่ค่ะ
คือคือของคุณพลอยเนี่ยทำแค่ช่วงบนอย่างเดียว
ใช่ค่ะจริงๆพลอยก็อยากทำช่วงล่างด้วยแต่ว่าคุณหมอบอกว่ายังไม่ต้องเพราะว่า
อ๋อ
ช่วงล่างเนี่ยด้านเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรคุณหมอบอกว่ายังไม่จำเป็นค่ะไม่จำเป็นต้องทำค่ะตอนแรกก็นึกว่าแบบเอ๊ะอยากจะทำแบบทั้งบนทั้งล่างไปเลยอะไรเงี้ยแต่คุณบอกว่าไม่จำเป็นนะคะทำแค่ด้านบนอย่างเดียวก็สวยแล้ว
อืม พอดูอย่างนี้หน้าหน้าก็เรียวแล้วนะ เออ อ๋อครับแล้วแล้วตอนนี้เอ่อกี่เดือนแล้วฮะทำไป
ค่ะ ตอนนี้ห้าเดือนค่ะ
ห้าเดือน
ใช่ค่ะ
ห้าเดือนเป็นยังไงบ้าง
ห้าเดือนก็รู้สึกแบบ อาชอบมากๆเลยนะคะเพราะว่าหน้าแบบเพื่อนๆนะคะแล้วก็คนที่แบบใกล้ชิดสนิทก็บอกว่าหน้าเปลี่ยนไปแต่ว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดีคือแบบตาจากที่ดูตกดูเศร้าเนี่ยมันก็แบบดูตาสดใสขึ้นนะคะดูแบบจริงๆเราก็ไม่ได้หน้าเป็นคนอมทุกข์อมโศกแต่ตามันดูเศร้าไงมันก็เลยแบบดูหน้าแบบ
อืม มันดู
เศร้าตลอดเวลา
อ๋อมันดูไม่สดใสอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะดูไม่สดใส พอทำออกมาเนี่ยก็คือ ตาแบบดูสดใสดูตาเฉียวเลยนะคะแล้วก็ อย่างพลอยเนี่ยก็แบบเป็นแบบมีเชื้อสายจีนใช่ไหมคะคุณแม่ก็จะบอกว่าแบบตาตกไม่ดีนะโหงวเฮ้งจะไม่ดี
ครับ อ๋อก็โงอ๋อคือเราเชื่อเรื่องโหงวเฮ้งด้วย
อ่า ใช่ค่ะแล้วก็พอมาคุยกับคุณหมอโชชิคุณหมอโชชิก็บอกว่าเดี๋ยวจะแบบดูแล้วก็ปรับเรื่องโหงวเฮ้งให้ด้วยนะ
อ่า อืมก็คือทำเป็น
อะไรอย่างเงี้ย
Baby Face Lock ไปเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อนะครับก็ในห้าเดือนผมขอดูแผลหน่อยได้ไหมฮะแผลเป็นไงบ้างแผลห้าเดือน
อันนี้นะคะให้ดู นี่แผล
โอ้แผลห้าเดือนไม่เห็นเลยแผลสวยมาก
ค่ะ
อืมนะครับ
ค่ะ
ก็ใครใครที่ดูอยู่นะครับตอนนี้สงสัยอะไรอยากสอบถามอะไรของคุณพลอยนะครับก็เม้น อ่าแล้วก็แชร์สอบถามกันมาได้นะครับตรงนี้
ค่ะ
แล้ว พอหลังทำเห็นบอกสองอาทิตย์นี้ไปออกงานด้วยแล้วตอนแรกคิดว่าจะไม่ทันนี้เหรอฮะ
ค่ะ ใช่พลอย ใช่ตอนแรกคือแบบ คือเราดูเลิกษ์ไงคะดูเลิกษ์ว่าเอ๊ะเลิกษ์วันไหนเนี่ยทำแล้วมันจะแบบมันจะมีวันมงคลอะไรอย่างเงี้ยวันปักธงชัยใช่ไหมคะเลิกษ์พลอยเนี่ยพลอยทำวันที่สิบสี่กุมภา ก็คือแต่ว่าพลอยอ่ะมีต้องไปออกงานอีกสองอาทิตย์ตอนแรกพลอยก็กังวลใจนะว่าแบบ
อืม
เอ้ยจะทันหรือเปล่าเพราะต้องไปออกงานต้องแต่งหน้าต้องแต่งตัวอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วมันจะเห็นแผลหรือเปล่า แล้วแบบหน้าจะบวมหรือเปล่าจะทันหรือเปล่าแต่สุดท้ายเนี่ยก็คือหนึ่งอาทิตย์นะคะ
อืม ครับ
หน้าก็แบบ
อาทิตย์เดียว
เข้าที่หมดแล้วอะจริงๆอะพลอยทำมาแล้วอีกวันหนึ่งพลอยก็มามาคลินิกมาล้างแผลอย่างเงี้ยคือออกมาได้ปกตินะคะแต่ว่าเอาให้แบบเต็มที่เลยอะคือหนึ่งอาทิตย์เราสามารถแบบ แต่งหน้าแบบจัดเต็มแล้วก็ไปทำงานได้แล้วอะค่ะ
อาทิตย์เดียวเนี่ยนะฮะ
ใช่อาทิตย์เดียว
อ๋อจัดเต็มแล้วแล้วคือมันไม่ต้องพักฟื้นไม่ต้องนอนไม่ต้องอะไรเหรอ
ไม่ต้องนอนเลยเลยค่ะเพราะว่าทำเสร็จอีกหนึ่งวันพลอยก็แบบ มาล้างแผลเสร็จแล้วพลอยก็ไปเดินเล่นที่ดีโอสยามแล้วอะ
อ๋อไปเดินเล่นต่อด้วย
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วคุณพลอยไม่กลัวเหรอว่าเอ้ยเนี่ยคือตอนแรกเรายังไม่ได้ทำถูกไหมเรา
ใช่กังวลเหมือนกันตอนแรก
เรามีเวลาแค่อาทิตย์เดียวเพื่อไปถ่ายงานต่อ
ใช่ ใช่ค่ะ
เราไม่กลัวอะไรเลย
กังวลเหมือนกันกังวลกังวลว่ามันจะทันหรือเปล่าเพราะว่ากังวลคือกลัวแบบ หน้าจะบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหน้าบวมแล้วก็เอ้ยมันจะเห็นแผลไหมเดี๋ยวแต่งหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยกังวลมาแต่ว่า
อืม อ๋อกังวล
พอสุดท้ายแล้วเนี่ยพอผ่านไปเนี่ยอาทิตย์กว่าๆเนี่ยก็ถ่ายงานได้เลย
อ๋อถ่ายงานได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ไหนไหนขอขอดูงานงานที่ถ่ายอ่าเดี๋ยวมาดูงานที่ถ่ายกันนะ
เดี๋ยวให้ดูรูปที่ไปงาน ให้ดูนี่คืออาทิตย์กว่าๆนะคะตา
อาทิตย์กว่าๆโอ้นี่นี่อาทิตย์กว่าออกงานอย่างนี้เลย
ใช่
อ๋อตาสวย
มีงานถ่ายแบบใช่ค่ะก็แบบ เนี่ยคือตาเฉียวขึ้นมาเลยเห็นไหมคะจากที่เมื่อกี้มันเป็นโค้งมันสระอีแล้วคิ้วดูคิ้วคิ้วมันก็ดึงขึ้นด้วยนะเพราะคิ้วจริงๆอ่ะมันจะตกหางตกใช่ไหมคะที่เราดูรูปเมื่อกี้
อ๋อ อ๋อคิวอ่า อ๋อไหนไหนไหนสำหรับคนคนคนที่ได้ดูไม่ทันเมื่อกี้
อ่ะให้ดูนี่ อ่ะ ขยาย
อ่าอ่าขยายอ่าประมาณนี้เอามาดูตกอย่างนี้เลยนะฮะ
อ่ะ อันนี้ตกเห็นไหมตกตก นี่ตกนี่ตก
อ่า
อ่ะปึ๊บ
โอ้อันนี้ถ่ายงานออกมาสวยเลย
เห็นไหมคะอ่า สวยเลยแล้วก็ หน้าดูกระชับขึ้นด้วยนะเห็นไหมคะ
นะฮะอาจจะสะท้อนหน่อยนะฮะ
อ่า
อ่าดูดูอย่างนี้นะฮะ
อ่า
อ๋อมีมีรูปอื่นไหมรูปอื่นรูปอื่น
อันนี้ นี่ค่ะเห็นไหมคะ
อ๋อ
เห็นไหมจากตกกันเป็นอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยอ่ะ
เออตาตาสวยเลยนะฮะถ้า
เห็นไหม จากตกอ่ะ
อืม
จากตกเป็นอย่างนี้เลยอ่ะแล้วคิ้วก็แบบไม่ตกด้วย
โอ้ อืม
ค่ะ
อย่างอย่างเงี้ย
อันนี้ประมาณอาทิตย์กว่าๆใช่
อาทิตย์กว่าเป็นไง ความความเปลี่ยนแปลงในส่วนตัวของคุณพลอยว่า
ความเปลี่ยนแปลงก็คือทำให้เราเนี่ยมั่นใจมากนะคะไม่ว่าแบบออกไปข้างนอกหรือไปถ่ายงานหรือไปที่ไหนเนี่ยหน้าตาไม่ได้ดูเศร้าไม่ได้ดูอมทุกข์อมโศกคือทำแล้วก็รู้สึกประทับใจกับคุณหมอทีมงานคุณหมอแล้วก็
อืม
เอ่อทีมงานบริการเรื่องต่างๆเนี่ยก็คือให้ข้อมูลดีแล้วก็ดูแลหลังทำศัลยกรรมเนี่ยก็คือดูแลดีติดตามอาการตลอดเอา เป็นยังไงบ้างเจ็บไหมเอ่อใบหน้าเป็นไงถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยแผลดีหรือเปล่า
อ่า
คือแบบเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แบบน้องๆหรือว่าพี่ๆนะคะที่คลินิกเนี่ยก็คือ เอาใจใส่นะ
ติด อ่าติดตามตลอด
ใช่ติดตามตลอด
ใน ระยะห้าเดือนนี้เข้าออกคลินิกเป็นว่าเล่นเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือเขาบอกว่าต้องให้สวยแบบจนจบอ่ะเออไม่งั้นไม่ยอมไม่ยอมปล่อยเรานะต้องเรียกมาดูแผลตลอดค่ะ
อ่า อ่าไม่งั้นไม่ยอม อ่าครับแล้ว
แล้วก็คือจะบอกว่าอะไรไหม
เป็นยังไง
ไม่เจ็บเลย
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 ทำไมโมหรือเปล่ามีดมีดมันลงหน้านะมันไม่เจ็บหรอ
คือแบบ จะบอกว่าไม่เจ็บเลยเรื่องจริงเพราะว่าตอนทำเนี่ยก็คือเขาก็จะให้กินตอนแรกบอกว่าแบบเหมือนกังวลเนอะตื่นเต้นอ่ะเออตื่นเต้นเขาก็จะให้กินยาแบบยาคลายกังวลเนาะ
นะฮะ อ๋อตื่นเต้น ครับ
ให้กินยาคลายกังวลก่อนแล้วก็พอไปถึงห้องผ่าตัดเนี่ยเราก็หลับใช่ไหมคะพอหลับเนี่ย ตื่นมาไม่เจ็บเลยจริงๆ คือสาบานได้เลยนะไม่โม้
โม้เปล่าโม้เปล่าไม่โม้
ช่วงนี้หน้าฝนให้ฟ้าผ่าได้เลยนะ
<laughs> ฟ้าผ่าเลยนะไม่ดีนะตรงตรงนี้เราอยู่โล่งแจ้งนะฮะโล่งแจ้ง
เออ ไม่คือไม่เจ็บจริงๆ เพราะว่าพอตื่นมาค่ะ
อ่าอ่า
มันจะรู้สึกว่าตึงหน้า รู้สึกไหมรู้สึกอยู่แล้ว
อ่าหน้าตึง
ใช่ รู้สึกว่าตึงหน้ามาก ตึงคือแบบ เพราะว่าแบบเราทำ facelock ใช่ไหมคะ เราอยากให้ตามันแบบเฉียวอยู่แล้วมันก็ตึง ตึงเสร็จปุ๊บแต่ไม่เจ็บอะทุกคน คือจะพูดว่าตึงแต่ไม่เจ็บนะคะ
ๆอืมตึงแต่ไม่เจ็บ
แล้วก็ ไม่เขียวไม่ช้ำเลยอะจริงๆ
หรอไม่เกี่ยวไม่ช้ำเลย
ไม่เขียวไม่ช้ำเลยคือแบบแผลมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตอนแรกแผลอยู่ตรงนี้
อ่าฮะอ่าอ่าแผลอยู่ตรงนี้
แต่ว่าช่วงแบบ ช่วงนี้หรือช่วงนี้มันไม่มีเขียวไม่มีช้ำเลยอะค่ะ
หรอ
ใช่
เออ
คืออาจจะมีบวมนิดๆแต่ว่ามันออกไปข้างนอกได้ปกติอะค่ะ
อ๋อใช้ชีวิตปกติเลย
ใช่ใช้ชีวิตปกติเลย
ไม่ต้องแบบนอนใส่เดนใส่อะไรอย่างนี้
ไม่ต้องไม่ต้องนอนแบบร้องโอดโอยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบลุกออกไปทำงานออกไปเดินเล่นออกไปซื้อข้าวกินอะไรได้ปกติเลยอะค่ะ
อืม
ใช
อัน่อันนี้คือปกติคุณพลอยนี่สายมูอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
มูไม่ใช่มูมูกระทะอะไรอย่างนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมูกระทะคือแบบสายมูแบบว่าก็แบบที่ไหนว่าดีเราก็ไปอะไรเงี้ยเราก็เชื่อเรื่องฮวงจุ้ยด้วยเพราะว่าถ้าเกิดตาตกเนี่ยมันก็จะดูแบบโหงวเฮ้งไม่ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
<laughs> อืม อ่าอัน
ก็เราก็บอกบอกคุณหมอชลธิศไปว่าเราอยากได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอเขาก็จะปรับปรับให้แล้วคุณหมอก็
อืมครับ
เป็นคนออกแบบให้เลยนะว่าต้องทำดึงตรงนี้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋ออันนี้คือคุยกับหมอชลธิศโดยตรงเลย
ใช่ค่ะวันที่ไปปรึกษาเนี่ยก็คือได้เจอคุณหมอชลธิศพอดีแล้วคุณหมอชลธิศก็แบบดูให้เลย
อืม อ๋อดูให้เลย
ดูให้เลยค่ะแล้วก็ พอดูให้เสร็จปุ๊บตอนแรกว่าจะแบบเข้ามาปรึกษาเฉยๆนะยังไม่นัดวันทำแต่พอได้คุยกับคุณหมอแล้วเนี่ย อยากทำเลยอ่ะ
ทำไมอยากทำเลยทำไม
ก็เลยแบบหาหาเลิกหาวันแล้วก็ลง
อ๋อถ้าทำไมเราเรามั่นใจอย่างนี้เหรอ
ลงวันทำเลยค่ะ ใช่คือแบบ ตอนแรกว่าจะเออมาปรึกษาก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูคลินิกนั้นคลินิกนี้เรามาเทียบกันถูกไหมคะแต่พอมาแล้วอะไม่ไปที่ไหนละ
อืม ทำไมอ่ะทำไมมันต้องมีเหตุผลสิ
เพราะว่าหนึ่งคือคุณหมอชลธิศอะค่ะเป็นคนตรงๆเป็นคนพูดตรงอะไรเงี้ยตรงไหนสวยแล้วไม่ต้องทำอย่างที่พลอยบอกอะพลอยจะทำ facelock ข้างล่างด้วย
อ่า
baby facelock ข้างล่างข้างบนใช่ไหมคุณหมอว่าข้างล่างสวยแล้วทำทำไมไม่ต้องทำข้างบนอย่างเดียวพอ
อ๋อทีทีแรกนี่นี่คุณพลอยกะมาจัดเต็มเลยบนล่าง
ใช่ค่ะ กะจัดเต็มเลย
เออทำไมอ่ะ
แบบกะแบบว่าตอนแรกคิดว่าเออเจ็บครั้งเดียวเนาะอะไรเงี้ยแบบว่า
อ๋ออ๋อไหนๆก็เจ็บแล้วทีเดียว
ไหนๆก็แบบเออดึงแล้วก็ดึงหมดเลยทางหน้าแต่คุณหมอบอกว่าไม่ไม่จำเป็นนะคะไม่ต้อง
อ
อื
ื
ม
ม
คุณหมอไม่ต้อง
บวกบวกกับด้วยของคุณพลอยอายุยังไม่เยอะเนาะสามสิบสามสิบกว่า
ใช่ค่ะสามสิบกว่าคุณหมอก็บอกว่าอายุแค่นี้เองยังไม่ต้องอะไรเงี้ยก็เอาที่แบบตาตกที่มีปัญหาแค่นั้นก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วคุณหมอก็เป็นคนพูดตรงๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พลอยเนี่ยรู้จักคุณหมอเนี่ยมาตั้งนานแล้วเพราะว่าสมัยแบบคุณแม่อะค่ะก็
อ่า อืม เอาสมัยคุณแม่เลย
ใช่สมัยคุณแม่ก็มีเพื่อนคุณแม่ทำตากับคุณหมอชลธิศเพราะว่าสมัยนั้นนะคุณหมอเขาก็ดังในเรื่องตาอยู่แล้วอะ
อ๋อเมื่อเมื่อก่อนนี่
อ่าสมัยแบบคลินิกท่าดินแดงอะ
อ๋อท่าดินแดง
ใช่ค่ะ
โอ้หลายสิบปีแล้วนะหลายสิบปีแล้วตรงนู้น
สมัยนั้นเลยใช่ใช่สมัยคุณแม่แล้วก็ คุณแม่ก็บอกว่าทำที่นี่แหละ เราก็เลยแบบมีความมั่นใจว่าเออที่นี่แหละเพราะว่าคุณแม่เขาก็ยังแบบบอกเพื่อนมาทำอ่ะสวยแล้วก็ไม่ได้แก้นะคุณแม่อายุประมาณห้าสิบกว่าแล้วค่ะเพื่อนคุณแม่อายุพอๆกับห้าสิบกว่าก็คือทำครั้งเดียวจบไม่ได้แก้เลยอ่ะยังสวยอยู่เลยอ่ะ
อืม อืม อ่าไม่ได้แกล้งยังสวยอยู่ยังตึงอยู่
ตาใช่ทำตาสองชั้น
อ่าตายังเป็นชั้นอยู่
ใช่ค่ะ ยังเป็นชั้นอยู่
อ่าตึงสวยอยู่
คือแบบไม่ได้แบบตกหย่อนลงมาแบบเนี้ยเออตาแบบดีอยู่เลยค่ะตาสองชั้น
อืม อ่านะครับ
ก็เลยมั่นใจก็เลยมาทำกับคุณหมอชลธิศค่ะ
อ่า อ๋อก็เลยมาทำเลย
ใช่
อ่าก็ตอนนี้ได้ห้าเดือนแล้วนะครับ
ค่ะ ห้าเดือนแล้ว
ก็ใครที่ดูอยู่นะครับตอนนี้ก็สงสัยอะไรสอบถามคุณพลอยได้นะครับก็เดี๋ยวคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวให้คุณพลอยเล่าให้ฟังอีกทีได้ไหมฮะปัญหาหลักๆเลย
ค่ะ ค่ะ ปัญหาของพลอยนะคะก็คือที่พลอยมาทำเนี่ยคือพลอยมีปัญหาตาตกค่ะตาเนี่ยจะเป็นสระอีตาตกแล้วก็หางคิ้วเนี่ยหางคิ้วตกตาตก ค่ะก็เลยมาปรึกษาคุณหมอชลธิศคุณหมอก็แนะนำให้ทำเป็น Baby Face Lock ค่ะช่วง
อ่า Baby Face Lock ช่วงบนนะครับ
บน อ่า ค่ะ
อืม
ทำช่วงบน
แล้วยังไงต่อฮะ
แล้วก็ทำมาแล้วก็รู้สึกแบบว่ามั่นใจค่ะ
มั่นใจ
ชอบแล้วก็มั่นใจมากขึ้นคืออย่างที่บอกค่ะที่บอกไปหลายครั้งว่าหน้าเราเนี่ยมันดูเศร้า
อืม
เพราะว่าตามันตกหน้ามันก็จะดูเศร้าอะไรเงี้ยแต่พอได้ทำมาแล้วหน้าดูสดใสขึ้นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจด้วยนะ
อ่า
ค่ะเมื่อก่อนตาเศร้าเราก็ต้องส่องกระจกตลอดเลยว่าแบบ
ทำไมส่องส่องทำไม
เออ ส่องว่าแบบเอ้ยตาต้องกรีดอายไลเนอร์หรือเปล่าให้มันแบบตาชี้ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ซึ่งกรีดอายไลเนอร์มันก็ช่วยได้แค่ระดับหนึ่งนิดเดียวเท่านั้น แต่มันก็ยังตกอยู่ค่ะ
อ่า อ๋อก็ยังตกอยู่
ใช่ ก็เลยแบบทำไปเลย Baby Face Lock ให้มันจบไปเลยค่ะ
อืม เมื่อเมื่อก่อนนี้ต้องเอาแบบเทปเทปแปะดึงรั้งอะไรอย่างงี้ไว้ไหม
ก็ก็จะก็ทำแต่ว่ามันมันไม่เนียนอะเคยลองทำแล้วเอาสกอตเทปแต่มันก็จะเห็นเป็นแบบ เป็นหลอสกอตเทปใสๆอะมันก็ยังจะเห็นอยู่อะ
อ๋อมันโป๊ะเหรอมันโป๊ะนะ
ค่ะ ถ่ายรูปไม่เห็นแต่ว่าถ้าเกิดคนแบบเจอกันอย่างเงี้ยมันเห็นมันโป๊ะเออมันเห็นชัดไง
เออ
แล้วเราจะมาติดทุกวันมันก็ขี้เกียจเนาะ
อืมครับ
สู้ทำไปเลยดีกว่าค่ะ
ทำไปเลยนะฮะ
ใช่แล้วคือมันด้วยหลายๆอย่างนะจากที่แบบคุณแม่อะคือเชื่อมือในหมอคุณหมอสุรทิตอยู่แล้วนะคะแล้วก็ด้วยที่พลอยมาเจอกับคุณหมอแบบตัวจริงเสียงจริงเนาะแล้วก็ได้พูดคุยกันคุณหมอเป็นคนใจดีพูดตรงนะคะแล้วก็ด้วยรีวิวที่พลอยดูจากมาคลินิกแล้วก็เจอพี่ๆที่เขาทำมาแล้วก็ได้พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเคกันทุกคนเลยนะคะที่พลอยถามอย่างเงี้ยเราตื่นเต้นไงว่าเอ้ยคุณพี่มาทำอะไรคะอะไรอย่างเงี้ยก็อยากรู้อะ
อืม อ่า ครับ อ๋อเราเราดูเคสจริงเลย
ถามอะไรเงี้ยเหมือนแบบเขาเพิ่งทำเมื่อวานแล้วเขามานะล้างแผลอะไรเงี้ยเราก็ถามพี่ทำอะไรมาคะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเราก็ดูเออ
อืม อ๋อ
แบบทำให้เราแบบมั่นใจว่าทำที่เนี่ยไม่ผิดหวังแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆเพราะว่าพลอยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่ทำศัลยกรรมบนใบหน้าเนี่ยไม่มีใครหรอกค่ะที่ทำแล้วอยากจะทำทำแล้วทำอีกทำแล้วไม่มั่นใจต้องแก้มันคือหนึ่งคือเสียเงินหลายต่อแล้วก็พักฟื้นนานอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีใครหรอกที่อยากจะทำหลายครั้งคืออยากจะทำครั้งเดียวแล้วก็จบแล้วก็ให้มันสวยไปเลยอย่างเงี้ย
อืม อ่าทีเดียวจบนะฮะ
ค่ะใช่ทีเดียวจบเลยนะคะก็ ให้ทุกคนเนี่ยแบบลองมาดูที่คลินิกของคุณหมอชลธิศได้เพราะว่าทำแล้วสวยจริงๆนะคะ
อ่า
แล้วพลอยเนี่ยก็แบบ มาเขาเรียกว่ามาไลฟ์ให้แล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายรูปให้เพราะว่านี่พลอยจะบอกเลยนะว่าพลอยเนี่ยไม่ได้แบบไม่ได้ได้อะไรเลยนะคะ แต่ว่าพลอยเนี่ย ชอบแล้วก็ ชื่นชมกับคุณหมอชลธิศก็เลยมารีวิวให้ทุกคนฟังค่ะ
อืมคือประทับใจอันนี้
ใช่ประทับใจ
ไม่ไม่มีหน้ามงหน้าม้าอะไรเลย
ไม่ได้มีหน้าม้าไม่ได้แบบว่าทำฟรีหรืออะไรจ่ายเงินเท่ากันหมดนะคะจ่ายเต็มค่ะ
จ่ายเต็มอีกต่างหากนะฮะโอ้จ่ายเต็มแล้วยังมารีวิวให้อีก่นี่
ใช แต่ว่าพลอยเนี่ยประทับใจคุณหมอค่ะ ในเรื่องของฝีมือแล้วก็การบริการต่างๆของพี่ๆที่คลินิกเนี่ยค่ะ
อืม
ก็
อืม
บอกเออมารีวิวให้
ครับมารีวิวให้นะครับก็อ่าทำตรงเนี้ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ไม่ต้องนอนพักฟื้นไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้อง
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องนอนพักฟื้นก็คือตื่นมาอาจจะมึนยาหน่อยนะตื่นมาจะมึนเพราะว่าเราสลบเนาะตื่นมามึนนิดเดียวค่ะมึนเหมือนแบบง่วงนอนอ่ะ
อืม อืมครับ ง่วงนอน
มึนเหมือนง่วงนอนแล้วหน้าก็จะตึงๆแล้วก็รู้สึกหิวโจ๊กก็อร่อยมาก
อืม <laughs> รู้สึก จริงๆนี่
<laughs> โจ๊กอร่อยมาก
โจ๊กอร่อย นี่นี่ทุกคนนี่พูดเป็นเสียงเดียวกันนะโจ๊กโจ๊กที่นี่ต้องจองจองนานจองนานไม่พอแพงอีกต่างหาก
ใช่ ใช่ค่ะ โจ๊กเป็นแสนนะเออ
โจ๊กเป็นแสนนะหลักๆโจ๊กดึงหน้านี่คือแถม
ใช่ค่ะ ใช่โจ๊กอร่อยมากนะคะเพราะว่าก่อนก่อนผ่าตัดก็ห้ามทานอะไรมาแปดชั่วโมงเนาะค่ะก็
อืม
นั่นแหละ ก็พอตื่นมาก็ทานโจ๊กทานโจ๊กแล้วก็
อ่า
กลับบ้านอีกวันหนึ่งก็มาล้างแผลก็ไม่มีความเจ็บอะไรเลยนะคะแล้วคุณหมอก็จะ
อืม
ให้ มา follow สองอาทิตย์แรกๆก็สองอาทิตย์ก่อน สองอาทิตย์ทุกสองอาทิตย์แล้วก็พอแผลดีขึ้น
อ่า
ค่อยๆจางลงก็เดือนละครั้งแล้วก็จะมี
เว้นเว้นช่วง
ฉีดยาฉีดยาเพื่อกันแบบแผลนูน
อ่านี่นี่นี่
อ่า
อ่าพูดพูดเรื่องแผลนูนผมจะเสริมนิดนึงนะฮะคือลูกค้าหลายคนเนี่ยทำไปแรกๆเนี่ยจะบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยแผลมันนูนมันจะหายไหมนะครับก็เดี๋ยวมาดูแผลของคุณพลอยนะครับก็
ค่ะ นี่ห้าเดือน
ห้าเดือนเนี่ยแผลดีมากก็คือก็คือว่าเอ่อเราเนี่ยมีนัดมาฉีดยาเรื่อยๆแผลมันค่อยๆยุบใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอนแรกมันพลอยก็นูนเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นรอยผ่าเนาะ
อืม อืม
มันก็นูนเหมือนกันแต่ว่าพอแบบอดทนนิดนึงอะค่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสามสี่เดือนห้าเดือนมันก็จะค่อยๆแบบยุบลงอะค่ะมาฉีดยาให้ตรงเวลาเนี่ยค่ะก็จะยุบลง
อืม ก็เนียนเลยแล้วก็มีพวกยาทงยาทาอะไรให้
ใช่ค่ะ มีค่ะมีเป็นยาคุณหมอว่าเป็นขี้ผึ้งเนาะเป็นเหมือนแบบ
เหมือนลกแกะอ่า
อ่าเหมือนรกแกะเหมือนทาบางๆค่ะ
ครับ
ฉีดคือไม่เสียอะไรเพิ่มเลยนะ
ไม่เสียเลย
ไม่เสียเงินเพิ่มนะไม่ว่าจะฉีดยากันนูนนะคะฉีดยากันรอยกันนูนหรือว่าจะเป็นยาทาแผลเนี่ยคุณหมอก็คือจัดมาให้นะคะดูแลดีทุกอย่างแล้วก็ไม่มีเสียเงินเพิ่ม
อืม
สมมุติว่ามาแบบตอนแรกๆเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่ประทับใจก็คือ
อ๋อ
พลอยอะทำหน้าเพิ่งเสร็จประมาณสองสามวันแล้วพลอยไม่กล้าไปสระผมตามร้านเพราะกลัวว่าพอน้ำมันห้ามโดนแผลหนึ่งอาทิตย์เนาะ
อ่าใช่ครับใช่ก่อนตัดไหม
กลัวเดี๋ยวเขาไม่รู้ไง
อืม
ร้านบางร้านเขาแบบเดี๋ยวน้ำโดนแผลอะไรเงี้ยเข้าแผลอะไรเงี้ยที่นี่บริบริการสระผมฟรีด้วย
อ่า สระผมฟรีด้วย
จะไดจะม้วนอะไรได้หมดดอกได้หมดไม่เสียเงินเพิ่ม
นี่ โอ้โหร้านเสริมเป็นร้านเสริมสวยครบวงจรเลยนะอันนี้
ใช่ค่ะสระผมให้ฟรีเพราะว่าบางคนแบบไปทำตามาหรือทำ facelock มาก็ไปสระผมที่ร้านมันน่าจะลำบากอะค่ะ
อืมครับก็อ๋อมีบริการให้เลย
อืมมีสระผมให้ฟรีด้วยมีบริการซาลอน
ค่ายาก็ฟรี
ใช่
เออ
ฟรีทุกอย่างคือจ่ายครั้งเดียวอ่ะจบแค่นั้นเองพลอยพูดแค่เนี้ยค่ะ
อืม นะครับ
จ่ายครั้งเดียวจบ
เห็นอ่าบางท่านบอกอาจจะบอกอุ๊ยราคาแพงแต่ของเราเนี่ยจริงๆมันรวมค่าบริการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่รวมทุกอย่างแล้วก็คือ
ไม่มีจุกจิก
ใช่ค่ะก็ ถ้าเกิดว่าอาจจะมีถูกกว่านี้แต่ว่าถูกกว่านี้เราจะมั่นใจหรือเปล่าหรือว่าถูกแล้วเราต้องมาแก้จริงๆก็แก้แพงกว่าอีกนะ
อืม เออนะแก้ยากนะเราไม่รู้ว่าเขาทำเนี่ยทำวิธีไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าแต่ละคลินิกอ่ะอาจจะแบบคือเขาเรียกว่าอะไรคะเทคนิค
อืมอืมเทคนิค
เทคนิคไม่เหมือนกันค่ะอันนี้ที่พลอยเชื่อมั่นเนี้ยคือพลอยอ่ะเขาบอกว่าเป็นเทคนิคเฉพาะนะของคุณหมอชลธิศใช่
อ่าเทคนิคเฉพาะอ่าครับ
ค่ะพลอยก็เลยแบบเห็นหลายๆรีวิวก็จะมีรีวิวที่แบบมีรีวิวในห้องผ่าตัดเนาะ before after พลอยก็ยิ่งมั่นใจค่ะก็มาทำที่นี่แล้วก็พอเราอะเนี่ยสัมผัสก็ดูว่าอืม
อื ม อืม อ่า
ดูเด็กขึ้นด้วยนะคะ
ดูเด็กขึ้นเป็นไงเพื่อนเพื่อนว่าไงบ้าง
เหมือนยี่สิบกว่า
เหมือนยี่สิบกว่า
ใช่ใครไม่รู้จักขอให้ทายอายุนะอ๋อยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆสามสิบต้นๆแล้วนะคะ
อืม อ่ายี่สิบห้าเลย อ๋อสามสิบต้นๆแล้วนะครับ
ใช่ ใช่
ก็จริงๆอยากจะ
ค่ะ
แนะนำนะครับคนที่ดูอยู่นะครับก็เวลาศึกษาเนี่ยเราดู
ค่ะ ค่ะ
หลักๆเลยเนี่ยจะให้ดู อ่าความชำนาญของแพทย์เป็นหลักนะครับประสบการณ์นะครับประสบการณ์นี่
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
ยิ่งนานยิ่งดีนะฮะ
ประสบการณ์สมัยรุ่นคุณแม่ตอนนี้คุณแม่แบบห้าสิบกว่าแล้วอ่ะทุกคนค่ะ
อืมครับหมอหมอชลธิศตอนนี้คลินิกเปิดมาก็จะสี่สิบปีแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
นานมาก
นานมากค่ะ
นานมาก เออ
เพราะฉะนั้นประสบการณ์คุณหมอนี่ <laughs> เนาะสมัยยิ่งสมัยคุณหมอหนุ่มๆนี่ผ่าเยอะยิ่งกว่านี้อีกเนาะประสบการณ์
ผ่าเยอะเมื่อเมื่อก่อนเป็นไงเมื่อก่อนเป็นไง
เมื่อก่อนคุณแม่เล่าให้ฟังนะคะตอนนั้นพลอยเด็กอยู่คุณแม่เล่าให้ฟังว่าคือคิวแน่นมาก
คิวแน่นมาก
ต้องใช่คิวแน่นมากเมื่อก่อนที่คลินิกท่าดินแดงเนี่ยคิวแน่นมากนะคะแล้วก็ เออเข้าไปนี่คือไม่ได้ทำเลยนะต้องต้องรอค่ะ
เราไม่ได้ทำด้วย
เข้าไปคือไม่ต้องทำต้องรอ
ต้องรอ
จะเข้าไปมีเงินกำเงินแล้วจะทำวันนี้เลยไม่ได้นะ
อ่าไม่ได้นะต้องต้องจองอย่างเดียวอ่า
ไม่ได้ค่ะต้องรอ ใช่ต้องจองอย่างเดียว
แต่แต่ตอนนี้ก็เป็นไงฮะตอนนี้ที่คลินิกคิวทะลักเหมือนกันนะฮะคนเยอะมาก
ค่ะ คิวทะลักเหมือนกัน คิวทะลักเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดแบบก็มีเอ่อพี่ๆที่คลินิกบอกว่าถ้าเกิดคนไหนที่อยู่ต่างประเทศแล้วมันไม่ได้จริงๆอ่ะก็คุยกันได้อาจจะแบบอาจจะนะอาจจะแทรกได้บ้างนะคะก็แต่ว่าต้องดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม นะฮะ อ่า นะครับ จริงๆก็จะแนะนำว่าใครที่สนใจที่จะทำอยู่แล้วนะครับก็จองคิวมัดจำมาไว้ก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ มาจำไว้หรือ
มาถึงได้ทำเลย
เข้ามาปรึกษาก่อนก็ได้แล้วก็ดูวัน
อ่า ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เสียค่าปรึกษาด้วยนะจะบอกให้
อืม เอาปรึกษายังฟรีอีก
เหมือนที่พลอยมาปรึกษา ใช่ค่ะเพราะตอนแรกพลอยก็ไม่ได้บอกพี่ๆเขาพอจะทำนะเพราะว่าขอปรึกษาก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอืกโอเคเข้ามาได้เลย
อ ม อ่ามาคุยไม่เสียตังค์
อ่า แล้วปรึกษาเสร็จเขาก็ไม่ได้เก็บค่าอะไรเลยนะ
อ่าครับ
เอ อ
หลักหลักๆเขาดูโหงวเฮ้งให้เราด้วยไหม
ใช่ค่ะพลอยบอกคุณหมอคือเราต้องการแบบไหนบอกได้เลย
ของโหงวเฮ้งเลย
คุณหมอเนี่ยตาตกอ่ะแล้วหนูเป็นคนจีนอ่ะหนูมีความเชื่อหนูแบบอยากให้ตามันเฉี่ยวเหมือนหางหงส์เหมือนพญาหงส์
เออ อืม เออเหมือนพญาหงส์
หางหงส์
อ่านะครับ
อย่างเงี้ยค่ะมันจะได้ดูแบบเฮงเฮงปังปังๆ
อืม อื
ค่ะ
ม
อืมก็เลยค่ะคุณหมอจัดให้เลยค่ะอย่างนี้ใช่ค่ะ
จัดให้เลยนะครับ ก็นี่คอมเมนต์มาก็บอกตาสวยมากนะครับนะดูเด็กตาสวยนะครับค่อนข้างเยอะนะฮะตรงนี้
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็คุณหมอบอกว่าพลอยอายุสามสิบกว่าแล้วคุณหมอบอกว่าจริงๆอ่ะถ้าเกิดใครที่มีปัญหาตาตกหรือว่าอยากจะดึงตาให้มันเฉียวอ่ะไม่ต้องรอไม่ต้องรอแบบสี่สิบห้าสิบ
หรือ
นะคะ
อายุเยอะๆมาดึงทีเดียวงี้
ใช่ไม่ต้องรออ่าใช่ก็คือถ้าเราอยากดึงเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันหย่อนแล้วเรารู้สึกว่าถ่ายรูปแล้วมันหย่อนไม่มั่นใจฉีดโบท็อกซ์แล้วมันไม่ไหวละ หรืออยากให้มันถาวรอย่างเงี้ยคุณหมอบอกมาได้เลยเพราะว่ายิ่งทำเร็วเนี่ยมันก็จะอยู่กับเรานานนานขึ้นไปใช่ค่ะ
อืม นะอยู่นานอ่านะครับอยู่ที่การดูแลการใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมก็ให้คุณพลอยฝากหน่อยฮะคนที่ตัดสินใจโหงวเฮ้งไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะก็ขอฝากนะคะทุกคนที่ดูอยู่ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะทำศัลยกรรมบนใบหน้านะคะก็แนะนำนะคะกับคุณหมอชลธิศนะคะเพราะว่าคุณหมอชลธิศทีมงานเนี่ยก็คือเก่งมากจริงๆค่ะแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือก็สะอาดปลอดภัยนะคะแล้วก็การบริการการดูแลเนี่ยก็คือยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะและที่สำคัญนะคะที่พลอยบอกค่ะคือจ่ายครั้งเดียวจบเลยแล้วก็สวยด้วยค่ะครั้งเดียวจบแล้วก็สวย
อืม อ่า ครั้งเดียวจบสวยไม่ต้องพักฟื้นไม่ต้องนอน
ค่ะ ไม่ต้องพักฟื้นไม่ต้องนอนค่ะไม่มีเสียค่าบริการอะไรเพิ่มเติมเลย
อืม อ่านะครับก็สำหรับคุณพลอยนะครับทำ
ค่ะ ค่ะ
Baby Face Lock ไปนะครับห้าเดือนเดี๋ยวทิ้งท้ายครับขอดูแผลก่อน ก่อนไปหน่อยครับผม อ่าคือช่วงไหนอะเนี่ยชี้ชี้ให้ดูหน่อยหาแผลไม่เจอฮะ
ค่ะ คำก่อน
คำก่อน
อ๋อนี่นี่ค่ะ
อ๋อช่วงนี้เลยนะฮะ
ตรงนี้ค่ะจริงๆเนี่ยที่พลอยบอกไปอะว่าแบบสมัยคุณแม่ใช่ไหมแบบดังตั้งแต่สมัยคุณแม่แล้วคุณหมอชลธิศน่ะ ก็คือเก่งเก่งแบบเรื่องทำศัลยกรรมอยู่แล้วถูกไหมคะแล้วปัจจุบันเนี้ยมันมีแบบพวกโรงพยาบาลคลินิกที่ทำศัลยกรรมอะเยอะมากถ้าคุณหมอไม่เก่งจริงอะจะอยู่ถึงตอนนี้ไม่ได้นะถูกไหมคะเพราะว่าแบบมันก็มีคลินิกมีโรงพยาบาลที่ทำศัลยกรรมเยอะ
อืม อ่า อืม
ถ้าเกิดไม่เจ๋งจริงไม่เก่งจริงอะ จะไม่บูมตั้งแต่แบบสมัยคุณแม่ยังถึงรุ่นลูกแบบสี่สิบกว่าปีอะถ้าไม่เจ๋งจริงอยู่ไม่ได้นะอ้าวเรื่องจริง
<laughs> ถ้าไม่เจ๋งจริงอยู่ไม่ได้อ่า
ใช่ค่ะ
โอเคก็วันนี้ขอบคุณคุณพลอยมากนะครับใครสนใจก็ติดต่อ
ค่ะ
inbox ได้นะครับมีทุกช่องทางเลย Facebook ไอ จี YouTube นะครับได้หมดเลยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณพลอยมากนะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ